สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ๊ย ให้ตายเถอะ ยูวี ยูวีเผาผลาญกู ตาย น้องโพสี ตากแดดตากนาย กินฝุ่นพร้อม กูจนอิ่มหนึ่งโพสีเอ๋ย จนอิ่ม อิ่มขี้ฝุ่น มันโพดมันโพนี่นี่ แบบไงกุ้มๆ แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ลมเด้ แดดจ้า เฮากำลังมาแต่ไสพะนะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังในนาทีถัดไป น้องโพสีกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ผู้คนกำลังให้ความสนใจอยู่ว่า ชีวิตของนาง กับแม่นาง เนาะ ช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน อ้าว สี ตอนไปอันควันเตาคือบ่ได้หลายปานนี้ แม่มึงไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ สิได้หาแม่มึงก็บ่ให้เว้าเนาะบัดนี้ เออ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ใกล้สิฮอดเฮือนน้องสีแหละ จังสิบอกว่าเฮามาแต่ไส ตากแดดไปเอา โอ้ย คือบ่ขี่รถใหญ่ไป ปัจจุบัน รถใหญ่มันเข้าไปได้บ่สีนะหั่นน่ะ
ใช่
บ่อนที่เฮาเข้าไปนั่นแหละ
บ่ได้
เอา กำ เออ อย่าบอกนะว่ามันเข้าได้อยู่บ่จัก ทางเทิงผมบ่จัก
เนาะ
เนาะ
อย่าบอกนะว่าคอยสอนก่อนหรือว่า
ใส่
ใครว่า
ตามติดชีวิตน้องสี พี่น้องจ๋า สบายดีท่านผู้ชมและสี
สวัสดีพี่น้อง
กำลังสิ
นึ่งข้าว
โอ้ย แม่อีสีบ่อยู่พี่น้องเอ้ย น้องสีสาวน้อยผู้น่าสงสาร เฮาไปธุระพี่น้องเอ้ย ไปธุระหากะมา แสงแดดส่องอะนะ คักอันนี้ ถามหาเฟซน้องซี น้องซีบ่มีเฟซเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีโทรศัพท์เล่นพร้อม ใส่ซีโทรศัพท์มึงวะ แบบตั้งโต๊ะเนาะ แม่นบ่ <laughs> มีแต่เบอร์โทรออกโทรเข้า เอาละเบอร์โทรบัดนี้มึงคือจื่อว่าเป็นเบอร์ไผ
ฮะ
มึงคือจื่อว่าเป็นเบอร์เขา
จื่อแหละ
จื่อเอาลงท้าย หากเงินนี่มึงใช้เป็นอยู่แม่นบ่ซี
เป็น
โอ้ย อีหนาวมึง กูบ่อยากเชื่อปานใดแหละ บ่เป็นหนังสือหากใช้เงินเป็น ตัดภาพไปที่อีจอยบัดนี้ ตัดภาพไปที่อีจอย อีจอยมันใช้เงินบ่ได้เป็นนะพี่น้องเอ้ย มันฮู้อยู่ด้ามใบ 5,000 10,000 นะ แต่ว่า มันก็ฮู้อยู่ ใบแสน ใบ 50 มันฮู้อยู่ แต่มันใช้บ่เป็น เวลาไปซื้อของนี่เท่านั้น เท่าใด เท่าใดนะ มันบ่จักนำเลย เพราะว่ามันกึกหนังสืออันนั้นก็ได้ บัดอีซีอีนาวนี่เพิ่นเป็น <laughs> แสดงว่ามึงอ่านได้แม่นบ่ซี มึงอ่านได้อยู่
อ่านบ่ได้ แต่คิดเงินได้
อ่านบ่ได้ แต่คิดเงินได้ แม่อีซีไปหาขัวหอย แม่นอีหลี มึงไปถามเขาเจ้าแล้ว
ไปถามแล้ว
ไปขัวหอย สิถาเอาหอยนำแม่มัน <laughs> ไปธุระตากแดดตากนายพี่น้องเอ้ย กะเซาลมแล้ว ของน่ะสงสัยมาฮอดแล้วแหละซีเอ้ย ที่ว่าเอื้อยอยู่ทางกรุงเทพฯฝากมาให้มึงนะ ผ้ากั้งลมหั้นเด้ แต่ว่ายังเอาข้ามมาบ่ได้ ไปได้มึงเต็มบ่ เสียงแม่มึงติ
บ่ หึ เสียงอีบอย
สี มึงห่มผ้าห่มโตๆ สองผืนละติ
ผืนหนึ่ง
มาแม่มึงได้สะ
อีแม่นะ ลาวห่มคู่มื้อ แต่เมื่อคืนนี่ลาวฮ้อนนะ ลาวบ่ห่ม ลาวมื้อคืนฮ้อน
เฮือนบ่มีประต่างประตู ด้วยความเคยชินพี่น้องเอ้ย เขาอยู่กันแค่สองแม่ลูก แต่ว่าโตเฮาเองนะ แต่กี้นะ แต่ยังน้อยนะ แต่ยังน้อย ช่วงที่เข้าโรงเรียน ม.1 ม.2 ม.3 กล้านอนอยู่ ขึ้นมาจากเฮือนแม่นบ่ เออ ขึ้นมาจากบันไดแล้วก็มาจั่งซี้ กล้านอนอยู่ คันแบบนี้นะ กล้านอนอยู่ คือคุมื้อนี่บ่กล้าแหม จัก บ่ฮู้ว่าจักย้านหยัง มันระแวงไปเบิด บ่มีประตูบัดนี้ โอ้ย กูนอนบ่หลับดอกสิเอ้ย
นอนผู้เดียวได้เด้อ
มึงนอนผู้เดียวได้เสย
ได้เสย
กูบ่กล้านอนสิ กูนอนบ่หลับ
หลับได้ แต่มันกะ
ชินบ่
เออ มันชินแหละ
มันคือกล้านอนวะ
เมียเราไปตัดเตย เขาไปผู้เดียว โอ้ย
มึงดูมันกล้านอนเสย เป็นแม่ย่าแม่ญิง
เดี๋ยวนี้บ่กล้า เดี๋ยวนี้
เออ
กี้นะกล้าอยู่ เดี๋ยวนี้บ่กล้า
สาเหตุที่บ่กล้า สาเหตุที่บ่กล้านะเป็นหยัง
ย้าน ย้านคนมากกว่า
ก็นั่นแหละ
ผีน่ะบ่ย้านดอก ย้านแต่คน
กูต้องย้านไปเบิดกูนะ ระแวงไปเบิดนี่ กูนอนบ่หลับอีหลี ตากูมืนเมาๆ ผัวเด้าก็บ่ติงเบิดคืนแล้วแหละ นั่ง เออ นอนมืนตาเมาๆ ผัวเด้าก็บ่ติงพี่น้อง ห้องน้ำมึงสิเอาบ่อนใดก่อสี มีคนแนะนำมาหลายผู้หลายคนก็แนะนำมาว่าอย่าเฮ็ดไกลหลาย มึงสิเอาประมาณใดนี่ แม่มึงว่ากองเฟือง จะไปเฮ็ดหยังฮอดพุ้น แล้วมื้ออื่นนี่เขาสิมานี่ เออ เขาสิมาเฮ็ด
เขาบอกว่าเฮ็ดฝั่งมันฝั่งคนไทย
ใช่
ยับไปอีกหน่อยหนึ่ง
เออ ว่างนี่แหละ สิยับไปยังฮอดพุ้น โอ้ย ไปเฮ็ดอยู่ป่าพุ้นซะ กูสิบอกเขาเด้อ สูพุ้นไปขุดให้มันพุ้นอยู่ป่าพุ้น โพดโพ
มันไกลเนาะ
อุ้ย มาแล้ว
ไป
นั่นแหละ
เอา
มันแนมเห็นกูบ่จักวะ หึ มันแนมเห็นรถกูเด้อฮะ เอ้ย มันบ่แนมเห็นกู มันเลยแนมเห็นรถกู เอ้ย หนาวมึง
แม่นบ่
บ่เหลือ
เออ แม่นอีหลี
แม่นโพด แต่กูบ่เคยเห็นรถคันนี้
มันคือจื่อวะ
กูคือฮู้วะ อ้าว มันมีเซนส์มึงกะเนาะ
แม่นอีหลี
เขาก็อยู่ไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็หาอยู่หากิน เออ สองคนมึงนึ่งข้าวหลายปานนี้ติเส
อุ่นข้าวเย็น
กระบุงกระตาแม่มันดูหากิน คือแม่บักขอดหั้นแหล้ว เออ สิเว้าแล้วก็เว้า จักหน่อยเขาสิถาม เพราะว่าอัน แม่อีสนีป้าหน้าตาคือบ่คือกัน เพิ่นสิว่าเนาะสิ มึงก็หันหน้าไปพี้ดอกกว่า มึงเฮ็ดหยังก็ดีนี่ เป็นหยังจั่งหน้าตาบ่คือกัน
หน้าตานะ
แม่อีสนีป้านั่นกับแม่มึงน่ะ เป็นหยังจั่งหน้าตาบ่คือกัน เป็นพี่เป็นน้องกันคือหน้าตาบ่คือกัน
หน้าตาเฮาก็บ่ฮู้แบบใด เป็นเอื้อยน้องกันอยู่ แต่มันก็บ่ฮู้ไปแบบใด
แม่เดียวกัน <laughs> มึงนี่ก็สิเว้ามันจบ
โอ้ย เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ฮู้ก็บ่อยากฮู้ลาวปานใดเฮ้ย เฮาก็ลูกเป็นลูกเป็นหลานเฮ้ย
อันนั้นแม่สนีป้าน่ะ กับแม่อีซีน่ะ เป็นลูกแม่เดียวกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคนละพ่อ จักหน่อยพี่น้องสิงง เดี๋ยวสิตั้งคำถามขึ้นมาว่า หน้าตาบ่คือกันสิว่า ปะสิว่าเขาอีสนีปะคือขาว ปะสิว่าเนาะ มึงกับเขาบักดำปะคือดำ ปะสิว่า ไปทางนี้นะ แม่มึงนะ และแม่อีซีกับแม่บักดำนะ มาแล้ว เอ้า และแม่อันอีซีกับแม่บักดำนะ แม่อีซีน่ะเป็นเอื้อยแม่บักดำ <laughs> กูเลยเว้าลมไปลมมาอีเหนา
อัน เป็นเอื้อยที่สองอีแม่
ก็เป็นเอื้อยที่สองเขาแหละ เอา กูเว้าตัดออกไปแล้วตอนนั้นนะ แม่อีสนีกับมันแม่มึงนะ ลูกคนละพ่อ แต่เป็นแม่เดียวกัน เอา คนฟังก็งง <laughs> เว้าลบไปลบมา
ลบไปลบมาแต่ผมเก่า
เออ พี่น้องเอ้ย เนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า ไว้ส่ำนี้แหละ เว้ากับน้องซีเล็กๆ น้อยๆ โจทย์กูเมือแล้วบางด้านนี้ มันแนมเห็นรถกู เออ เอ้า มันชวนกูเมือเลย กูบอกว่า
บอกว่าอะไร
เออ มันชวนกูไป มันชวนกูไปนำ กูเลยบอกว่าบ่ซะ
เออ
ส่ำนี้แหละพี่น้อง